สวัสดี ทบทวน ข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็น ข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็น ข้อเท็จจริงแล้วก็คือความจริงนั่งอยู่นิ่งๆก็มีหลักฐานพิสูจน์ได้ สายตาประสบการณ์นั่นไงจงจำขึ้นใจคือข้อเท็จจริง คิดเห็นและทุกสิ่งต่างกันสวยหล่อแบบนั้นก็ความคิดฉันไง คิดก่อนล่วงหน้าก็ได้ คิดก่อนล่วงหน้าก็ได้เสนอแนะเอาไว้แทรกความรู้สึก เท็จจริงคือความจริง คิดเห็นคือความรู้สึก เท็จจริงคือความจริง คิดเห็นคือความรู้สึก เท็จจริงและก็คือความจริงนั่งอยู่นิ่งๆก็มีหลักฐานพิสูจน์ได้ สายตาประสบการณ์นั่นไงจงจำขึ้นใจคือข้อเท็จจริง คิดเห็นและทุกสิ่งต่างกันสวยหล่อแบบนั้นก็ความคิดฉันไง คิดก่อนล่วงหน้าก็ได้ คิดก่อนล่วงหน้าก็ได้เสนอแนะเอาไว้แทรกความรู้สึก